สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Content Warning นะฮะ ก็คือเป็นเกมที่เราจะต้องไปถ่ายรูปผีเอามาลงโซเชียล เอามาอวดเพิ่มยอดวิว <laughs> ได้ มันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียว สตาร์ทเกม ไป โอ้โทนภาพสดใสแบบนี้เนี่ยน่าจะมีผี ไม่เชื่อหรอก แล้วก็กดปิดตรงนี้ แล้วเราจะวาร์ปไปที่ไหนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เปิดประตู โอ้โห โทนภาพเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เฮ้ย โอ้โหอุ้ยโคตรหลอนเสียงเดินเลยฮะ เฮ้ย แย่แล้ว ผมโดนแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ยแต่ภาพมัน create มากเลยนะฮะ เป็นแนวแบบ ยังไงเหมือน drawing อะฮะ แบบภาพวาดดินสอนะครับ แต่ว่าเป็น3มิติ เฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไรอะอะไร อะไร ใครอยู่หลังผม ใคร แล้วกล้องผมอยู่ไหนเนี่ย ใครอยู่หลังผมอะ เฮ้ยหรือว่ามือผมเอง อ๋อ ตัวผมเองฮะ <laughs> หลอน ที่นี่จะมีผีอย่างนั้นเหรอ โอเค ค่อยๆสำรวจกันนะฮะ โอ้โห มืดมากเลย มืดจริง เราควรจะไปทางไหนดี โอ้ ทางนี้ประตูเปิดเองอัตโนมัติ เอ้ย อะไรอะว้า
สวัสดีครับ
ว้าอุ้ยมันโจมตีได้ด้วยเหรอ อุ้ยขอโทษ แล้วผมจะดิ้นยังไง ดิ้นยังไงโอ้ยโอ้ยวิ่งไปโดนที่บดอัดหน้า กล้องผมหล่น หัวแมลงสาบ <laughs> ไอ้นี่น่ะเหรอน่ากลัวปะโถเอ้ย ก็แค่เผลอไปหน่อยแค่นั้นเองอะใช่ไหมพ่อหนุ่ม นี่น่ะเหรอสิ่งน่ากลัว อุ้ยขอโทษ อย่านะ อย่าเข้ามา โอเคไปก็ได้ไม่ยุ่งแล้ว อุ้ยเพียบเลย มีหลายตัว ถ้าเกิดผมรอดมันมาโดนเลเซอร์ได้ไหม ไอ้พวกนี้มันน่าจะโง่ครับ โดนเลเซอร์นะ ตายนะ
สวัสดีครับ
ไอ้มันเดินทะลุเลเซอร์ได้ ปัญหาคือแล้วผมจะออกจากที่นี่ยังไง คือผมจำทางออกไม่ได้ ลงชั้นล่าง โอ้ยอะไร อะไรอะ อุ้ย โอ้โห แมงมุม ยิงใยได้ด้วย ไปแล้ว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 จ้า ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไอ้พวกนั้นมันยังโดนเลเซอร์ไม่เป็นไรเลย แล้วถ้าผมโดนผมจะเป็นอะไรไหม อ้าว ตุย <laughs> ของหายหมดเลย <laughs> ต้องถ่ายใหม่ เอาไปเราจะลองกันดูอีกสักรอบนะครับ รอบนี้ผมจะต้องจำทางกลับให้ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่เราสุ่มมาก็คือแต่ละที่ไม่ซ้ำกัน โอ้โห create สุดๆผมยิงยาวเลยดีกว่าเวลาเรากลับเราจะได้กลับถูกง่ายๆนะครับ ยิงยาว อ้าว โอ้ยทางตัน <laughs> ทำไม่ทำไมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ เหมือนมีคนยืนอยู่ผมว่าไม่ใช่เอ้ย อะไรอะไรอะไร อะไรวะมาอีกแล้วแมลงสาบ มาดิเปิดไฟ
สวัสดีครับ
ถ่ายเลยนะเอาละครับนี่ก็คือแมลงสาบจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นหอยทากมากกว่ามันกำลังเดินตามผมอยู่โอ้แม่สาวน้อยดูนี่สิมันต้องการที่จะผสมพันธุ์กับผมแน่ๆเลยเพื่อจะเพิ่มทายาทแต่มันไม่ง่ายหรอกนะไอ้หนูเสียใจด้วยนะแกกล้ามไม่โตพอมันพี่โตฉันไม่สนใจเองหรอกจะบอกให้ selfie mode นี่ เอาละฮะนี่ก็คือเขาเรียกว่าหอยทากนะหอยทากปีศาจเอาโดนขย่ำคอเดี๋ยวขอโทษพี่ ผมต้องไปทางไหนวะชิบหายแล้วลืมทาง แย่แล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไร
อุ้ยอะไร ผมโดนอะไรโอ้ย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 อะไรเนี่ยอยู่ๆก็ล้มเฮ้ย โอ้ยโดนหนอนดูด แล้วผมจะเอาตัวรอดยังไง สู้มันก็สู้ไม่ได้ ผมต้องโดนดูดตายอยู่อย่างนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่จริง โอ้ ผมว่ามันต้องมาหลายคนแล้วให้เพื่อนช่วยแบบช่วยดึงแน่เลยอ่ะ ผมโดนทีผมตายเลยนะฮะโอเคเอาใหม่รอบนี้ผมเอาจริงแล้วผมจะได้อะไรมาก็แล้วแต่ผมจะรีบถ่ายนะครับแล้วก็จะรีบกลับเลย ไม่ยื้อมา โอเคผมจะยิงตรงอย่างเดียวเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยผมเจอของบางอย่างนะครับ ไฟฉาย เฮ้ย เลเซอร์อีกไปไม่ได้เฮ้ยกล้อง เฮ้ยนี่มันกล้องผมหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่นะเดี๋ยวเก็บมาก่อนก็แล้วกัน อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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  ผมโดนพันธนาการ คืออะไร ผมต้องหาทางออกไปให้ได้นะครับโอ้นี่มันซอนี่หว่าผมไม่สามารถกดอะไรได้เลย มีปริศนาไหมหรือต้องรอเพื่อนมาช่วยอย่างเดียว และเพื่อนที่ไหนจะมาช่วยผมว่าผมเล่นคนเดียว โอ้แย่แล้วต้องบันทึกวิดีโอในวาระสุดท้ายสวัสดีครับผมกี่วี่24นะฮะตอนนี้ผมติดอยู่ในลูกกรงอะไรบางอย่างนะครับเนี่ยมีเวลานับถอยหลังด้วยผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันนับถึงศูนย์แล้วผมจะโดนอะไร เฮ้ยตายแน่ ผมจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย มันน่าจะมีวิธีสิ น่าจะมีปุ่มอะไรบางอย่างโอ้ยอะไรอะอะไรใคร jump scare โอ้ในซอยังมีปริศนาให้แก้ไขนะครับ แต่นี่คือเหมือนรอความตายอยู่ในนี้เลย โอ้พระเจ้าดูหน้าผมสิ ถึงแม้อะไรจะเกิดขึ้นผมก็ยังยิ้มได้ แม่ผมสอนเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้ยิ้มไว้เสมอนะครับ ตอนนี้เวลาจะใกล้เหลือศูนย์แล้วเออเหลือศูนย์แล้ว โอเค โคตรยากเลยโอเกมนี่มีจบเกมด้วยเหรอ ก็คือครบ3วันผมไม่สามารถถ่ายรูปผีมาลงโซเชียลได้ แล้วผมก็ตายจริงๆ เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ไหนดูซิเราจะได้รูปผีสักรูปหรือเปล่า แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า